โอ้ขืนมาแล้วครับพี่น้องครับ ผมมีเรือแลนคือมีขืนนะ <laughs> โอ้ มาจากปลาอีกแล้วพี่น้อง ครับผม เอา ทันทันทันอยู่
ไกลเลย
<laughs> โดนไหม เอาครับโดนแล้วครับพี่น้องครับ ฮะ เป้าเป้าเห็นอีก เอาป้ามา โดนแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้า เซฟกันจังเลยครับพี่น้องครับ โอ้แต่ว่าโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้มากันพี่น้อง มาขึ้นตามหลังครับ อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่มาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ถึงแห้งถึงแห้งตัวใหญ่เลย บักใหญ่เลยล่ะ โอ้หมุนเลยพี่น้องเข้ามาถึงลุ้นด้วยกันครับ
เอา
อุ้ย
สูงแห้งสูงแห้งบ่
รถอยู่บางกอก
โอ้อยู่บางกอก
โอ้ครับผม
ป่าอยู่เนาะ
อุ้ยตัวที่ยังโดนครับ
โดนบ่อยู่บ่โอ้
อยู่อยู่อยู่
โอ้ยบกสวายบกบกบกโอ้ยพี่โอ้สูงสูง โอ้ยอะไรสวายหาจังวะ
หมุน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 มาถ่ายกล้องหมุน
บา จบเลย โอ้ยบุกบุกบุกบึกตัวนี้
นี่
บุกบึก
ครับผมหมุนหมุนหมุนลูกพี่หมุนหมุนหมุน
หมุนแล้วหมุนแล้วโอ้สามตัวเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เลยนะ
ขึ้นเลย โอ้ไหวมาไหวมา
โอ้โอ้โอ้โอ
เออ้
โอ้โห
โอ้ยครับผม
โอ้ยจบเลย
สามตัวครับพี่น้องครับ
เออจริงวะ
โอ้ยวันเฮบเมื่อกี้บอกแค่แตกดีครับพี่น้องครับ
บึกบึกคือสวายนี่ บ้าติดถูก บ้า
ตัวนี้เอาว่าครับพี่น้องครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สามตัวเลย พี่น้องครับ
สารชัยสารชัย
เออ
เห็นฝีมือผมไหมสามตัว
พี่น้องครับ บักใหญ่เลยพี่น้องครับนี่ ตัวหนึ่งมาตั้งสามโลสี่โลครับตัวหนึ่งครับ สามตัวครับพี่น้อง อ่าผม ตัวใหญ่แห้งครับ
โอ้ ไอ้บึกบึก
สามตัวครับสามตัว
โอ้
โอ้ยจัดจัดจัดกันเลยครับ
มือนี้อาหารแมวอาหารคนนี่สุดยอดแล้วมือนี้
ครับผมเออพี่น้องครับ
ลูกน้องก็ดีใจแล้ว
อืม
ตัวนี้ตัว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ถอยบ่ถอยจะปวดบ้านเลย โอเคใจเย็นนะ
เอาตัวนี้หาทางออกพอครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตัวนี้อะไรอยู่ที่
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้
โอ้
ครับผม
มาเลย ใส่ถุงเลย
เอา
โอ้ นึกว่าไอ้บึก เจ้าของคือกับบ่ปลดเนาะไอ้เจ้าไปปลดถอยกับบ่คือเนาะ ก็หนานี่นะ โอ้ ยอด
ครับผม ว้าครับผมยัง
โอ้
ครับ อันที่สองครับจัมโบ้เลย โอ้ วัดจ้า หาทางออกก็พอครับ
ตัวนี้มันอยู่ลึกตัวนี้มันอยู่ลึก
หาทางออกก็พอทุกคนเอ้ย
ตัวนี้มันอยู่ลึกอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใส่ถุง
รู้ๆโอ้โหใหญ่กว่าเดิมอีก นู่นข้างหลังไม่เห็นน้ำกระจายนะ
โอ้น้ำกระจายเลย
โอ้ ครับผม
อืม
ตัวที่สามครับพี่น้องครับ เอาตัวที่
จับแผลจับแผล
ลุยต่อครับ พี่ก็โดนดีแล้วครับพี่น้อง
เหลือออยเลย
อ่านี่ครับผม โอ้
ก็กินเด้อเขาซื้อมาถุงนึงแล้ว
ปลาดุกครับพี่น้องครับเลี้ยงอ้อยเลยพี่น้อง มาดีแล้ว
โอ้
ครับผม
ยอดเลย
โอ้ อ้วนเลยพี่น้องอ้วนเลยตัวนี้ อ้วนนะครับ
ต้นเป็นยากยางแซ่บหรือวะหรืออ้อยหรือวะ
เหลืองอ้อยเลยพี่น้องตัวนี้
ปาดประตูหน้าเว้ยประตูอุย ประตูอุย อยู่รัสเซียนี่หว่า
อุ้ย
อุยรัสเซีย
ครับผม
อุ้ย
ของแก่เลยพี่น้องนี่
โอ้
เหลืองไอ้เลยพี่น้องครับ เห็นยังกินเนาะพี่น้องนี่ปลาดุกไปไปพี่น้อง มันมันอีกคือเก่าครับ บรรยากาศยามแลงครับ มื้อนี้มันมันครับพี่น้องครับวันนี้ ไอ้หกเจ็ดตัวแล้วครับ มือสมังเอาพี่น้องทนาย ที่เดียวเลยสามตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ไข่ทอดไง
ทันนะ ทันจุกเนี่ย ค่อยดึงอีกค่อยดึงมา
เอาครับผม เนี่ยพันกันพี่น้องครับ
ทันเขาปลาเปล่า
ไม่รู้
ทำไมมันยืดเลยวะทิ้งไว้นานเหรอ
หมุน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 
หมุนพี่หมุน
หมุนแล้ว
หมุน
หมุน ที่ปลาติดอยู่นะ
เดี๋ยวโดนนี่นะ
โอ้ยโดนนี่วะเฮ้ย
โดนนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวใหญ่กว่านี้ โอ้ยออกตีน้แห
โอ อ๋อพี่น้องครับถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับ
แหใครหนึ่ง
แหผม
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ เอากลับไปด้วยนะ
ครับพี่น้องเห็นกุ้งบ้างพี่น้องครับ กุ้งครับผมกุ้งขึ้นครับ นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ขาวๆนี่ครับผม ครับผม วันนี้ก็ถือว่ามันหมานเด้อพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวพ่อวันนี้มันขักไก่พี่น้องครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับผม ปลาบึกสวายสามตัวครับ ปลาตะโกกอีก หกตัวครับ ปลาดุกยักษ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับผม อ่ะโอเค
เดี๋ยวเอา เอาแหเจ้ากลับบ้านนะ รุ่นนี้บอกบอกเกือบหาโลเลย
ดีครับผมโอ้ยดีครับพี่น้องครับ มันมันอยู่ที่ซอครับ
หมา
เอาไปย่างมาคนน่ะ
อยากแล้ว
ปลาดุกเนาะ
เมียเจ้าไอ้อันนี้แล้วเมียเจ้าก็ไฟไปถ่ายแล้ว
ครับผม เออดีครับ มันไอ้มันครับน้องไอ้มันนี่เนาะ
อืม
เออดีครับน้องครับ
บอกแล้วอย่าให้ชวนคอยชวนมากกับหมาที่เก้าเนี่ย
ครับผม
อู้สุดยอดเลยลูกพี่ทั้งทั้งคนทั้งแมวมานี่อุดมสมบูรณ์ โอเค เราไปเอาแหถึงกัน
ผม วันนี้ก็ถือว่ามันครับพี่น้องครับ ก็ตอบปุ๋ยหนึ่งครับผม เอาต้องพุ่นได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ ได้อีกคนอีกแล้วครับพี่น้อง เก็บดิ่งคือเก่าแล้วนะพี่น้องพี่น้องเขามาชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเป็นแรงใจ ให้น้ำแม่ได้เพียงเด้อสวัสดีครับ พบกันอื่นครับคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับพี่